สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ Poyja เคยซื้อเคส Apple Pencil สอง ของ elago ที่เป็นรูปปากกาลูกลื่น monami อันนี้มาใช้นะคะ ใช้แล้วก็รู้สึกชอบค่ะ ด้วยดีไซน์ที่น่ารัก แล้วก็วัสดุคุณภาพดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ Poyja เคยรีวิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยว Poyja จะเปิดให้ดูอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเคสรูปทรงปากกาลูกลื่นแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้ Poyja ก็เลยซื้อเคสของ elago มาเพิ่มอีกอันนึงนะคะ จะเป็นเคสรูปทรงดินสอค่ะ เป็นเคสรูปทรงดินสอไม้นะคะ อันนี้ Poyja สั่งมาจาก shopee ค่ะ เดี๋ยว Poyja จะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ สำหรับเคสรูปดินสอแบบนี้นะคะ มีให้เลือกหลายสีมากเลยค่ะ แต่สุดท้าย Poyja เลือกมาเป็นสีม่วงลาเวนเดอร์นะคะ เพราะว่าสีม่วงจะได้เข้ากับ iPad Air ห้า สีม่วงของ Poyja ค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านหลังกล่องเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้มาเปิดดูที่ด้านในกล่องกันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีตัวเคสแล้วก็จุกเอาไว้ใส่ที่ท้ายปากกานะคะ ตัวซิลิโคนคุณภาพดีเลยค่ะ จะมีฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งแบนๆนะคะ เอาไว้สำหรับติดกับตัว iPad ค่ะ ฝั่งที่แบนๆจะมีเขียนว่า Magnetic นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะมีที่เว้นว่างเอาไว้สำหรับ Double Tap ค่ะ แล้วก็ตรงนี้มีเขียนว่า elago นะคะ ส่วนจุกท้ายปากกาก็เป็นรูปยางลบค่ะ ดีไซน์น่ารักมากนะคะ ทีนี้ลองใส่กับ Apple Pencil ดูค่ะ นี่ค่ะสำหรับฝั่ง Magnetic นะคะ ให้ใส่กับฝั่งที่มีเขียนคำว่า Pencil นะคะ ที่เป็นฝั่งแม่เหล็กค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ไม่ยากด้วยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่จุกท้ายปากกาลงไปนะคะ นี่ค่ะ เคสอันนี้ใส่แล้วก็ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ เหมือนดินสอไม้จริงๆเลยค่ะ จับถนัดมือดีด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยว Poyja จะทดลองเขียนกับ iPad ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ Poyja ลืมให้ดูไปนะคะ ด้านในกล่องเนี่ยจะมีคู่มือแผ่นเล็กๆมาให้ด้วยค่ะ เป็นวิธีการใส่เคสนะคะ iPad ที่ Poyja ใช้นี้จะเป็น iPad Air ห้า นะคะ สำหรับ Apple Pencil สอง พอใส่เคสแล้วก็ยังสามารถแปะชาร์จกับตัว iPad ได้นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นว่าชาร์จนะคะ หันได้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ ฝั่งที่เราแปะชาร์จเนี่ยจะต้องเป็นฝั่งแบนๆนะคะ จะมีเขียนว่า Magnetic อยู่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เคสแบบที่มีขอบเนี่ยจะแปะชาร์จไม่ได้นะคะ อันนี้ปอยใช้เป็น Smart Folio ค่ะ จะเป็นเปลือยด้านข้าง แบบนี้ก็จะแปะชาร์จได้นะคะ ทีนี้มาทดลองเขียนกันค่ะ ปอยจะทดลองด้วยแอป Procreate นะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถจับเขียนได้ถนัดดีนะคะ ตรงช่องที่เว้นเอาไว้อันนี้ก็สามารถใช้ double tap ได้ค่ะ ตอนนี้จะเป็นปากกาอยู่นะคะ พอกด double tap ก็จะเปลี่ยนเป็นยางลบค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครไม่ถนัด tap ที่ช่องด้านข้างนะคะ ฝั่งที่เป็นแบนๆเนี่ยก็ใช้นิ้วหัวแม่โป้ง tap ได้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เป็นปากกานะคะ double tap ก็จะกลายเป็นยางลบค่ะนี่ค่ะ ก็ double tap ได้สะดวกดีด้วยนะคะ จากที่ปอยทดลองใช้งานเคสอันนี้มานะคะ ก็ชอบมากๆค่ะ ทั้งดีไซน์น่ารักแล้วก็ใช้งานได้ดีนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาเคส Apple Pencil สอง ดีไซน์สวยๆ อยู่ปอยแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ